อาชีพเสริมเพิ่มรายได้ ด้วยการเลี้ยงหมูป่า เลี้ยงหมูป่าแล้วจะขายที่ไหน ขายให้ใคร ขายอย่างไร วันนี้เรามีคำตอบมาเล่าสู่กันฟังครับสวัสดีครับ ช่องชีลองฟาร์ม จากอำเภอเมืองชัยภูมิ การที่เราเลี้ยงหมูป่าจะเป็นหมูป่าสายพันธุ์ สายพันธุ์อะไรก็ได้นะครับ แต่ส่วนมากของเราทางชีลองฟาร์มก็จะเลี้ยงสายพันธุ์พื้นเมืองครับ สายพันธุ์พื้นเมือง ก็จะมีลักษณะแบบนี้ครับ อันนี้คือพ่อแม่พันธุ์ แล้วก็ล้อมรั้วแบบตาข่ายครับ ล้อมรั้วแบบง่ายๆ เลี้ยงแบบง่ายๆครับ หมูป่ากินได้ทุกอย่าง เศษอาหาร ผลไม้รากไม้ ผัก จะเป็นผักบุ้ง หรือว่าหญ้า เป็นหน่อไม้ เศษอาหาร หรือว่าเศษผักผลไม้ สามารถกินได้ทุกอย่างครับ ส่วนสุขภาพร่างกายนั้นก็จะแข็งแรง ไม่ค่อยเป็นโรคเป็นภัยครับ แล้วถามว่าจะขายหมูป่าที่ไหน จะขายยังไง จะขายให้ใคร ส่วนมากก็จะมีพ่อค้ามารับซื้อครับ พ่อค้าแถวละแวกบ้านนี่นะครับ มารับซื้อถึงที่โดยการชั่งกิโลขายครับ ชั่งกิโลขาย หรือบางคนก็จะโพสต์ขายใน Facebook เป็นหลัก คือจะมีกลุ่มซื้อขายหมูป่าครับ กลุ่มซื้อขายหมูป่าเราก็เข้าไปใน Facebook แล้วเซิร์ชค้นหาคำว่ากลุ่มซื้อขายหมูป่า แล้วก็สมัครเข้าร่วมกลุ่ม จากนั้นเราก็โพสต์ขายหมูป่าครับ โพสต์ขายหมูป่า โพสต์ขายหมูป่าว่าไง โพสต์ขายหมูป่าว่าเรามีจำนวนกี่ตัว พิกัดอยู่จังหวัดไหน เบอร์โทรอะไร แล้วก็ให้พ่อค้าติดต่อมานะครับ ติดต่อมาผ่านโทรศัพท์หรือว่าผ่าน Messenger ผ่าน Facebook ก็ได้ แต่ย้ำนะครับ ไม่แนะนำนะครับ ให้ทำการใส่จำนวนเงินเข้าไปใน Facebook เพราะว่า Facebook มีกฎห้ามไม่ให้ซื้อขายสัตว์เลี้ยง ก็เลยต้อง
คิดว่าออกไปแล้วเหรอ
ประกาศโพสต์จำหน่าย ไม่ให้บอกว่าขายนะครับ
สามตัวกินนมตับๆนี่เนาะ
ปล่อยเลี้ยง
ตอนแรกว่ามันแม่มันอ๋อบ่แม่นนี่หว่า
หรือว่าใครต้องการสนใจ อยากจะเลี้ยงหมูป่า ให้ติดต่อที่เบอร์โทรศัพท์นี้ พิกัดจังหวัดอะไร อำเภออะไรประมาณนี้นะครับ โดยสรุปครับคือขายที่ Facebook เป็นหลัก แล้วก็ขายละแวกบ้านเป็นต้นครับ ขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีครับ